สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามทางช่อง YouTube ของเรานะครับ วันนี้จะไปเปลี่ยนน้ำบ่อลูกอ๊อดนะครับโดยใช้ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำขนาด 50 วัตต์นะครับขนาด 50 วัตต์ สามารถนะครับ ดูดน้ำได้ 3,200 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับเราก็จะเริ่มเปลี่ยนถ่ายน้ำกันเลยนะครับใส่น้ำประปาลงไปเลยนะครับอันนี้ ลูกอ๊อดนี้นะครับอายุประมาณ1เดือนแล้วนะครับ ครับนี้ก็เป็นปั๊มนะครับที่ใช้ดูดนะครับ ส่วนที่ดูดก็ดูดออกไปนะครับส่วนที่เติมก็เติมลงไป อันนี้ก็จะเริ่มใสขึ้นมาบ้างนะครับก่อนหน้านี้เขียวเลยนะครับเขียวปีเลยนะครับ หลังจากที่นะครับดูดน้ำออกไปแล้วก็เติมน้ำใหม่ลงไปนี่ก็นะครับน้ำก็เริ่มใสขึ้นมานะครับแล้วก็มองเห็นตัวลูกอ๊อดที่อยู่ข้างล่างนะครับได้ชัดเจนนะครับ ครับสำหรับบ่อนี้ก็นะครับลูกอ๊อดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะ นะครับหลังจากที่ฟักมาได้ก็ประมาณ1เดือน ครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าใส นะครับใสเรียบร้อยแล้วนะครับในการเปลี่ยนน้ำบ่อนี้นะครับสำหรับลูกอ๊อด นะครับอายุ1เดือนนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ